ตีนบ่มีความร้อนเลย คิดได้อีกทีแล่นมากลับมาเอาเกิบแต่ว่าโทรศัพท์ข้าวของบ่ได้เอาเลยอยู่ในบ้านเบิดแต่อยากหัว
อยู่กรุงเทพแห้งนี่เลยพี่ศักดิ์
แฮงอยู่ เออเจ้าก็ว่าไอ้โทรศัพท์บ่ได้เอาเลยบอกไอ้จอยจอยโทรหา แม่จอยกับบีสองคนบ่ที่ได้โทรศัพท์ รอบสองมันค่อยมาเอา iPad มาเอาโทรศัพท์
โทรไม่ได้โทรศัพท์อ่ะ
มันโทรไม่เออมันโทรบ่
มันล่ม
ใช่
ได้
ผมโทรไม่ได้อะไรเลย
มันล่มทุกคนพี่ดีโทรหาพี่ก็ไม่ได้
ใช่ มีแล้วมีอีก ล่มไป
มันนี่ก็อยู่ในกรุงเทพก็มีตึกถล่มเนาะพี่ศักดิ์ตึกถล่มมานี่ ตึกเพิ่นกำลังสร้างนะครับสร้างบ่ทันแล้ว มันลุยปุ้ย แต่ว่าบ่เลยขับรถอยู่กับบ่แห้งนะครับเพราะว่าอยู่เทิงรถ อยู่เทิงรถบ่แห้งเพราะว่ามีโช้คมีแหนบนะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆคือจังล้อสิหลุดเนี่ย ว่ายางรั่วบ่ก็ส่องกระจกเบิ่งคือจังบ่รั่วนะ พี่อาเคียงสวัสดีครับ แม่นนะครับพี่อาเคียงแม่นอยู่เพิ่น บ่เรียกว่าทันได้เบิ่งข่าวหรอกแต่ว่าน่าจะแม่นนะครับเพราะว่าถล่มหลาย คนงานนะครับ
คนงาน300บ่น้องว่า
คือสีปิดคัก
บ่รู้แล้ว
สองพาวพอแล้ว
เทลงเลย เมื่อมัน
ก็ลาไม่
จั่งสิโตนเขาเจ้าโอ๊ยก็บ่อยากพ้อนะคะบ่มีไผอยากพ้อ เขาเจ้าก็ไห้กัน น่าสงสารประเทศเพื่อนบ้านเรา
พี่เหลืออีก80ชีวิต ที่กำลังช่วยอยู่ ที่ว่ามันตกถล่มอ่ะ
อืมใช่ตอนแรกเขาว่า85น่าจะลดลงแล้ว
มีผู้อันนี้ไหม
มี เขายังเบียร์เคียยังไงอยู่ มันจะเหลือบ่ลงมาปัน
ฮวบแบบเหมือนเราตัดต้นไม้ครั้งเดียวตัดชวดลงมาแบบฮวบ ดีแต่ว่ามันได้เข้าได้กล้องมาจากไหน
น่าอิจฉาจังคนไทย คลิป
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่ชายสุดหล่อนะครับมันนี้พี่ศักดิ์ มาแสบๆก็บาเหลือเด้อ
ไปมา คนถ่ายคลิปสนั่นซอยหาซี่ก็ถ่ายสนั่น
ต้มไก่แซ่บๆมานี่โอ้ยหอมแห้งเด้อ หอมคักพี่ศักดิ์พี่ศักดิ์สิอยากนำผมด้วยนี่ ถึงเวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้าขอบคุณพี่ศักดิ์
มีเวลาอันน้อยนิดกะ มาส่งกำลังใจน้องชายนะครับ สู้ๆด้วยครับพี่ศักดิ์มานี่ ง่วงก็จิบกาแฟ <laughs> ง่วงก็กินกาแฟด้วยครับผม
สิกล้าขึ้นบ้านนอนบ่นี่มื้อนี้
ขอบคุณครับบ๊ายบายพี่ชายนะครับพี่ชาย สู้นะครับผม ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจทุกวันนะครับ บ่เล็กถอนนะคือจังไคแน่แต่ว่ามันบ่ทันซื่นหน้าบ่ทันซื่นนะครับ เบิ่งหน้าแต่ละคนหน้าอยู่เบิด หน้าอยู่หน้าหยีเบิดไม่ใช่ออย <laughs> แล้วนอนดึกแล้วไว้แล้ววูบบ่
ก็มันก็พากันจับมือกันเสียข่อยแหมเรียกเขาเอื้อยเอื้อยเอื้อยเป็นคือหนูบ่เอามือจับกันบัดนี้ มันรู้สึกได้ไหมว่ามันก็เลยจับกันไปจังซี่บัดมันก็เลยโค้งเคงโค้งเคงว่า เอื้อยเป็นหยังแล่นหนีออกจากเรือนเฮาว่ะ ก็เลยพาแล่นออกมาเราแล่นนำคนข่อยแล่นออกมาก่อนหมู่ เป็นนะว่าถ้าเปิดดูกล้องจะเห็นพี่แบบฟรีล้อฟรี เพิ่นมันตะอยากหัว แล้วก็น่าเสียเบิด
นี่บ่ได้มาอันหล่อเลียนพี่น้ำเฮ้ย มันก็ดำไว้เนี่ยหนีบทานข่อยจะไปใส่ ข่อยเอามาไว้แบบนี้
เสียหายปะ น่าเสียเบิดผู้ใดก็ได้ เอายกยกยก